สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะนำลาวแล้วก็ฮานอยมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคน เป็นแค่การคำนวณคิดค้นตามสูตรนำมาฝาก มีเข้ามีหลุดเสมอ อย่าเชื่อมากนะคะทุกคน เพราะว่าแอดไม่ได้เก่งนะคะ ไม่ได้เก่งไม่ได้รู้อนาคตนะคะ ไม่อาจอย่างรู้ได้ว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหนนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะวันไหนหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้เรามาดูกันค่ะของพรุ่งนี้ลาวสตาร์พรุ่งนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนที่มีความรักขอให้รักสมหวังนะคะ ใครที่คิดจะแต่งงานก็ขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆ แล้วก็อยู่กันจนแก่เฒ่านะคะ แล้วก็มีความรักทุกๆวันนั่นแหละค่ะ มีความรักเอื้ออาทรต่อกันและกันนะคะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วกันนะคะ ทุกคนอะลาวสตาร์ก็ประมาณนี้นะคะ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หก สี่ หก ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้า สี่ เจ็ด สี่ จะเขียน หก เจ็ด สี่ นะคะ ไปเขียน สี่ เจ็ด สี่ ก่อนนะคะ ก็ทำผิดเนาะ ที่จริงจะเป็น หก เจ็ด สี่ นะคะทุกคน ศูนย์ เจ็ด หก สาม สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หก เจ็ด สี่ หก สี่ สาม ห้า เด่น ศูนย์ สาม นะคะ ก็ดูตามที่อันนี้กันนะคะทุกคนเนาะ มาต่อกันที่ งวดงวดที่ผ่านมานี้ไมเลิฟเจจับให้ไม่ได้นะคะทุกคน ของเราพัฒนาเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เด่น ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง เก้า เด่น ศูนย์ สอง นะคะ มาต่อกันที่ฮานอยฮานอยพี่ฮานอยเฉพาะกิจก่อนนะคะ เด่น ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด เด่น ห้า หนึ่ง นะคะ ส่วนฮานอยพิเศษเด่น หกห้า หกแปด ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์เก้า สามเก้า แปดหกห้า ศูนย์หกแปด สามห้าแปด เก้าศูนย์สาม หกศูนย์เก้า ห้าสามเก้า สามแปดหกห้า หกเก้าศูนย์สาม ศูนย์สามห้าแปด เด่นหกเก้า หกห้านะคะ อ่านผิดอ่านถูกอีกแล้ว ฮานอยปกติเด่น เก้าศูนย์ นะคะ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด แปดหก แปดสาม หกสาม เจ็ดเก้าศูนย์ แปดเก้าเจ็ด หกศูนย์เจ็ด สามแปดหก เก้าแปดสาม ศูนย์หกสาม หกเจ็ดเก้าศูนย์ เก้าสามแปดหก แปดหกศูนย์เจ็ด เด่น เก้าศูนย์ นะคะ ต่อกันที่ฮานอย วี พี เด่น สองเจ็ด สองเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า หกห้า เก้าสองเจ็ด ศูนย์สองเก้า หกเจ็ดเก้า ห้าศูนย์หก สองศูนย์ห้า เจ็ดหกห้า ศูนย์เก้าสองเจ็ด สองห้าศูนย์หก ศูนย์หกเจ็ดเก้า เด่น สองเจ็ด นะคะ ก็ครบแล้วเนาะก็ขอให้จับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนเนาะเจอกันใหม่นะคะ คลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีค่ะ